แม่ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะ ที่ลูกแม่ทำอะไรไม่ดีลงไป ขอโอกาสให้เขาได้กลับตัวใหม่นะตั้งตัวใหม่
ขอบคุณคนที่ให้กำลังใจนะคะ ส่วนใครให้อภัยไม่ได้นี้หนูก็เข้าใจ
ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ แม่ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะ ที่ลูกแม่ทำอะไรไม่ดีลงไป ขอโอกาสให้เขาได้กลับตัวใหม่นะตั้งตัวใหม่ ขอโอกาสพื้นที่ให้ลูกสาวให้ลูกได้อยู่ในสังคมได้ แม่ขอโทษทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ ให้โอกาสน้องนะ ทุกวันนี้แม่อยู่แบบไม่ใช่ว่าแม่ไม่ได้อยู่แบบมีความสุขนะ อยากให้ทุกคนรู้ด้วยไม่ได้ครอบครัวแม่ไม่ได้มีความสุข แต่ ขอกำลังใจแล้วก็ขอโอกาสให้น้องได้ปรับตัวแล้วก็พัฒนาตัว ให้โอกาสน้องหน่อย แม่ก็มีหน้าที่ที่จะคอยดูแลแล้วก็ให้กำลังใจลูกคอยอยู่เคียงข้างลูก ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ คอยดูแลแค่นี้ ชีวิตเป็นของเขา ขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจและให้โอกาส
ขอบคุณคนที่ให้กำลังใจนะคะ ส่วนใครให้อภัยไม่ได้นี้หนูก็เข้าใจ ขอโทษด้วยจริงๆนะคะ ที่ทำให้ผิดหวังแล้วก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว หนูก็ต้องเดิน หน้าต่อไปต้องใช้ชีวิตของหนูต่อนะคะ แม่
เป็นวัน
ขอโทษด้วย เพราะว่า หนูก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเนาะ สิ่งที่หนูผิดพลาดไปเดี๋ยวหนูจะปรับปรุงแก้ไขนะคะ แล้วก็ขอโทษพี่แอนด้วย ขอโทษพี่กายด้วย ครอบครัวพี่กายด้วยนะคะ ขอโทษจริงๆ คือหนูอยากให้มันจบได้แล้วนะคะ กราบเท้าเปล่าขอโทษ ขอโทษจริงๆค่ะ เริ่มต้นใหม่ ขอบคุณครับสำหรับคนที่ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ให้อภัยหนูนะคะ แล้วก็ไม่ให้อภัย กำลังใจขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอโทษ FC ขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวังในตัวหนู ขอโทษจริงๆ จริงใจไหมจริงใจ อันนี้พูดจริงๆ ขอโทษพี่แอน ขอโทษพี่กาย ครอบครัวพี่กายด้วย คือเดือดร้อนเพราะหนู ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษจริงๆ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆสาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ